สวัสดีค่ะ กลับมาพบมาพ้อกันอีกแล้วกับเลยาชาแนลชะนีมีช่องช่องที่สาระแนยืนหนึ่งคนฮักเป็นร้อยคนปล่อยเป็นแสนจึงใดจ้า ยังไงจ้าขอยุดไอเรื่องของเรื่องทำไมขึ้นต้นว่าเรื่องของเรื่องเรื่องของเรื่องของข่าวนะ พูดถึงคนดังก็คือผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนาะพี่น้องเนาะคนมันดังน่ะติงนิดหน่อยมันก็เป็นกระแส อืมก็มีหลายสำนักข่าวใด ๆ มาสัมภาษณ์ว่า เออ เป็นเกย์อีหลีบ่นู่นนั่นนี่นะคะ จากเพจดังนะคะ ก็ไปสัมภาษณ์ใด ๆ อันว่าเพิ่นเป็นเกย์อีหลีตีนู่นนั่นนี่ เหตุก็เกิดจากโพสต์ของเพิ่นจริงๆแล้วเหตุไม่ได้จากโพสต์ของเพิ่นหรอกพี่น้อง เรื่องของเรื่อง เรื่องของเรื่องคือแม่ใหญ่หันนะคะแม่ใหญ่หันก็คือผู้จัดการของอีสานนครศิลป์นะคะ เพิ่นไฟกันนิดหน่อย แต่เพิ่นบ่ได้มีหยังเนาะกับบอสโนดพี่น้อง อืม ใด ๆ อาจจะเป็นกระแสการทำเขาเรียกว่าอะไรทำงานร่วมกันมันก็ต้องมีมั่งนู่นนี่นิดหน่อย หรือบางทีอาจจะเป็นแค่การหยอกล้อหยอกเอินกันเล่นในการคุยกันเพิ่นก็เรียกว่าเพิ่นขอยุติบทบาท แต่ตอนที่แม่ยายหันโพสต์เป็นหยังเลยยะคือบ่เว้าบ่เว้าเพราะว่าหยังก่อนหน้าสิมีโพสต์นั่นข่อยข่อยเห็นเพิ่นประชุมนำกันนู่นนี่นั่นอยู่นะคะข่อยก็เบิ่งแล้วก็ถัดไปก่อนหน้าหมอกรวินก็ให้หลุยส์วิตตองกับแม่ใหญ่หันเขาก็เลยว่าโอ๊ยเพิ่นก็คงรู้กันเพิ่นคงโพสต์เป็นน่ารักกิ๊บเก๋เพิ่นก็คุยกันได้เนาะก็คือแม่ใหญ่หันว่าขอยุติบทบาทในอีสานนครศิลป์เอียงอันยุติบทบาทการไอ้ดูแลวงอีสานนครศิลป์เอียงก็ว่าไปบานที่นี่ เพิ่นก็อยู่คือเก่าหั่นล่ะพี่น้องมันก็เลยกลายเป็นแบบว่า เรื่องของเรื่องน่ะ ต้นกระแสมีมนี้แม่ใหญ่หันน่ะเป็นต้นของการโพสต์คำว่ายุติบทบาท จากอันนั้นแล้วไปเป็นอันนี้อะไรประมาณนี้ ทุกคนก็เลยเอามาเล่นกัน เออ ทุกคนก็เลยเอามาเล่นกันหลายคนก็ขอว่า ขอยุติบทบาทนู่นนั่นนี่ที่แรกข้อยก็สิโพสต์คือกันล่ะข้อยสิยุติบทบาทการเป็นอัน เลยาเพ่นพิมพ์ไก่มาเป็นเลยาไอ้สัมมาเจอิหยังประมาณนี้ข้อยก็สิโพสต์คือกันนั่นล่ะ เรื่องของเรื่องก็คือ หลายคนน่ะบ่ฮู้จักเรื่องเว้าเล่นเว้าอีหลีพี่น้อง อืมผู้ใหญ่บ้านเลยเลยเอามาโพสต์ว่าเราสิขอยุติบทบาทการเป็นผู้ชายแม่นบ่จ้ะเพิ่นสิขอยุติบทบาทการเป็นผู้ชาย <laughs> เพื่อสิมาเป็นเกย์น้อยบาดนี้ซุมบ่รู้เรื่องรู้ขี้รู้ลาวรู้ตดซุมแยกแยะบ่ออกว่าอันเขาเว้าเล่นเว้าอีหลีนั่นพี่น้อง อืมหลายคนแยกแยะบ่ออกว่า เออ เขามีการเว้าเล่นเว้าอีหลีอิหยังเว้าหยอกเอินกันจั่งซี้นะก็เลยเอาไปผู้ลางคน เอฟ ซี ติงทางบุญก็ว่าจั่งซั้นจั่งซี้เบิ่งออกแล้วแต่แรกว่าเป็นจั่งซั้นจั่งซี้เราก็เลยพอสำนักข่าวโทรมาหาหลายๆเราก็เลยยุติบทบาทการเป็นเกย์หน่อยก็ไม่เป็นผู้ชายคือเก่าเรื่องมันมีอยู่แค่นี้เออเรื่องมันมีอยู่แค่นี้ แต่บังเอิญเป็นคนดังไง คนจ้องที่จะเล่นข่าวอย่างนี้ก็มีอยู่ไง เออ มันก็เลยเป็นประเด็นแม่นบ่ล่ะ อันเล่านั่น ถ้าเป็นเกมสิอืมคนมีลูกตั้งสองติมันก็แม่นอยู่พี่น้องผู้ลางคนเพิ่นก็มีแต่ว่ามันก็บ่แปลกไผสิเป็นหยังหรือหยังก็สร้างใดๆเนาะโลกยุคสมัยมันเปลี่ยนไปลักษณะเพิ่นเป็นคนอันตาฮักน่ะนะสำหรับข่อยข่อยว่าเลาบ่ได้อันให้ข่อยมองบ่แล้วบุคลิกเลาเป็นจั่งซั้นคนเป็นอย่างนั้นไม่ได้หมายความว่าเป็นกงเป็นเกย์อะไรเด้พี่น้องแต่เขาเจ้าเป็นคนเข้าใจคนอยู่นำคนเขาทุกอยู่กับคนได้หลายรูปแบบมันนะและอีกอย่างหนึ่งอันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวข่อยเด้อจากประสบการณ์ข่อยเคยอยู่พัทยาเนาะอืมจากประสบการณ์ข่อยเคยอยู่พัทยาว่าหยังว่าติคนอุดรเพิ่นสิมีลักษณะนิสัยอย่างหนึ่งเด้ผู้ชายเมียเพิ่นไปเฮ็ดงานหยังก็ได้เพิ่นเป็นคนเข้าใจคนพี่น้องเพิ่นเป็นคนเข้าใจคนอดีตน้องเขยข่อยข่อยมีลูกพี่ลูกน้องเนาะพี่น้องเนาะนางมีแฟนสมัยก่อนนี่นางมีแฟนนางแฟนนางเป็นคนเปิดประตูอันเปิดประตูอาโกโก้นะพี่น้องเปิดประตูบาร์เขาเรียกบาร์บอไอ้บาร์บออะไรนะที่เปิดประตูนั่นพี่น้องนางก็ให้เมียนางไปแขกเด้บ้านนี่บางคนผู้ชายอุดรบางคนน่ะสิว่าจั่งใดล่ะเมียไปเฮ็ดงานหมอนวดไปเฮ็ดงานบาร์หรือเฮ็ดงานหยังเพิ่นสิไปเพิ่นก็ไปนำกันเพิ่นไปเฮ็ดหยังเพิ่นไปขับวินมอไซค์แหน่เพิ่นไปขายเสื้อในกางเกงในแหน่อันถ้าไผเคยอยู่พัทยาสิเห็นเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นสิมีหาบน่ะนะไม้หาบหรือว่ามีถือจังซี่เนาะถือเสื้อผ้าบ่ฮู้ว่าคุมื้อนี้ยังมีหรือเปล่าหรือว่าขายเครื่องสำอางข่อยถึงมองว่าเอออันจังหวัดอื่นอาจสิมีแต่น้อยแต่คนอุดรผู้ชายอุดรเป็นคนตาฮักเด้พี่น้องเพิ่นเป็นคนแบบว่าเข้าใจสถานการณ์น่ะนะเข้าใจสถานการณ์เข้าใจสถานการณ์ลูกเมียเด้อันนี้ข่อยคิดไปเองหรือเปล่าถ้าไทยเอ่อนครพนมหรือสกลนี่สิไปขายลอตเตอรี่อืมก็ยังบ่ปานใดจังหวัดอื่นก็บ่ปานใดแต่ไทยอุดรนี่โอ้เพิ่นเข้าใจลูกเมียเพิ่นเด้เพิ่นเป็นคนเป็นตาฮักพี่น้องอืมเพราะฉะนั้นเรื่องของเรื่องบ่ได้มีหยังเรื่องของเรื่องคือคนบ่ฮู้จักเรื่องเว้าเล่นเว้าอีหลีพี่น้อง <laughs> นั่นแหละมันก็เลยเป็นประเด็นเมื่อวานข้อยก็บ่ได้เฮ็ดคลิปเบิดมื้อเนาะพี่น้องเนาะค่ะแต่ไปยุ่งวุ่นวายอยู่กับไอ้อิหยังก็อันบ้านฟ้าอยู่ผู้เพิ่นจดจ้องคือกันพบอันพอปานกันกับเมียเก่าอะล่ะสาวมาลีพอเลิกกับเขาเซาฮักเขาก็ว่าเขาเป็นเกย์จั่งซั้นซี้โอ๊ยเบิ่งผัวใหม่เพิ่นแหน่พอปานนั้นอืมไก่กาอะละเล่เงินก็บ่มีอันข่อยก็ขึ้นมาเม้าท์มอยไปซั้นล่ะพี่น้องกินกาแฟเดี๋ยวสิอาบน้ำแต่งตัวนะคะเบิดนี้ว่าสิไปเวียนนาจ้ะแต่รถไม่ confirm นะคะก็เลยไม่ได้ไปก็เลยนั่งเม้าท์มอยวันนี้ก็จะไปช้อปปิ้งนะคะโอเคเนาะคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบส่ำนี้พี่น้องอืมเดี๋ยวสิหาเรื่องเล่ามาเว้าใหม่เนาะมาเม้าท์มอยกันใหม่คิดฮอดคิดถึงคือเก่าเด้อจ้าขอบคุณหลายๆสำหรับผู้ที่เข้ามาเบิ่งมาชมเนาะค่ะเนาะผู้ลางคนก็สิว่าเลยาจะมากินเว้าหยังเว้าบ่รู้เรื่องนู่นนั่นนี่เอาลางเทื่อยามเช้าสมองคนมันบ่ได้จูนเด้อจ้าแต่ก็อยากเว้าอยากเว้าอันรู้เว้าเล่นเว้าอีหลีรู้แน่อือแม่นบ่คนดังมันก็มาต้องมากับกระแสมันเป็นเรื่องปกติอัน มันเป็นเรื่องปกติ แต่เราก็มีเรื่องให้น่ายินดีหลายล่ะพ่อยายบัวนั่นอืมเว้าซื่อๆซะ ผู้อันจอบกัดมันก็กัดได้ส่ำนั่นล่ะ กัดไม่เจ็บนะเข้าใจไหม กัดไม่เจ็บ เพราะแข้วไม่คม คมทำไม เพราะว่าเราแข็งแกร่งไง เออ เพราะอย่าบ้านนางแข็งแกร่งเด้ไผสิกัดเราจั่งใดแข้วนั้นบินออกไปก่อนพี่น้อง แข้วก็สิบินไปก่อนนะคะ เพราะว่าแข็งแกร่งดังหินผาเนาะ คลิปนี้ไปก็ไปส่ำนี้พี่น้อง อืมสิเว้าติดเว้าขัดแล้วเด้นี่ฤทธิ์กาแฟบ่ทันได้ออกนะจ๊ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ